เขาบอกนับถือใจน้องๆมากนะ คืออย่างนี้ ที่ปทุมธานีก็จะเป็นที่หนึ่งที่มีน้องๆนักศึกษาที่เขาไปติดตามเรื่องของการนับคะแนนกันอยู่เพราะว่าเขาจะเป็นเครือข่ายช่วยกันดูถูกไหมว่าเอ้ยการนับคะแนนการขานคะแนนการดูบัตรดีบัตรเสียเนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กอยู่เนี่ยเป็นยุคใหม่รุ่นใหม่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาคอยดูว่าให้มันเกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมเกิดขึ้น เผื่อว่าดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเนี่ย อาจจะแบบเอ้ยอันนี้บัตรเสียเอ้ยอันนี้บัตรดีเลยเข้าไปปรากฏว่าไปที่นี่เขาไม่ให้สังเกตการหนึ่งและสองพอดูเนี่ยข้างบนมันมีกล้องวงจรปิดอยู่เหมือนกับโดนถุงดำครอบ เขาเลยบอกเอ้า แล้วทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ด้วยทั้งนั้นที่ความจริงเนี่ยเขาอนุญาตให้ประชาชนเข้าไปร่วมสังเกตการณ์เวลาจะนับคะแนนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เด็กก็เลยบอกเด็กไม่ยอมอ่ะคุณผู้ชมไปดูภาพกันหน่อย เนี่ยบรรยากาศในหอประชุมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี หลังจากปิดลงคะแนนเรียบร้อยบรรยากาศเริ่มมาคุก็คือบรรยากาศเริ่มไม่ดีละ มีประชาชนและนักศึกษากว่าสามร้อยคนฮือประท้วงเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง ขอให้มีการนับคะแนนใหม่หลังจากดูแล้วพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ ไม่โปร่งใส พอถึงเวลานับคะแนนไม่ให้คนสังเกตการเข้าไปดู ทั้งทั้งที่ทุกคนมีสิทธิตามกฎหมาย กลายเป็นเด็กต้องไปชี้แจงว่า เรามีสิทธิและเสรีภาพในการติดตามการนับคะแนนคุณไม่มีสิทธิ์กีดกันไม่ให้เราเข้าไปร่วมสังเกตการการนับคะแนนของคุณ แล้วกล้องวงจรปิดที่ควรจะจับภาพเจ้าหน้าที่ขณะที่มีการนับคะแนน ที่มีอยู่นะ
ค่ะ
เอาถุงดำไปคลุมมันไว้เพื่ออะไร
อืม
ตัวแทนนักศึกษาบอกเพื่อนประมาณหกคนจะขอเข้าไปดูการนับคะแนนด้วยกับเขาซึ่งเป็นการนับคะแนนการเลือกตั้งล่วงหน้าและเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรคือมาจากต่างประเทศ แต่ถูกเจ้าหน้าที่ผู้หญิงผมสั้นในชุดกากีไม่ให้เข้าไปบอกการเข้ามาร่วมสังเกตการของคุณเป็นการ รบกวนการปฏิบัติงาน
อืม
เชิญให้ออกไป สุดท้ายเจ้าหน้าที่นับเสร็จปิดหีบเรียบร้อย ไม่มีใครสามารถตรวจสอบความถูกต้องอะไรได้เลย
พี่ผู้หญิงนะผมสั้นนะคะที่ใส่ที่ใส่ชุดกากีอะค่ะพูดโดยแบบว่าน้องสองคนเข้ามาทำไมรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็คือไม่ให้น้องเข้ามา แล้วก็แบบเชิญน้องออกไปแล้วทีนี้น้องผู้ชายอะค่ะก็คือเขาก็จะเข้ามาดูเหมือนกันแต่เขาก็เชิญออกเหมือนกัน คุยกันว่าทำไมถึงไม่ให้นับคะแนนแล้วเขาก็เชิญเข้ามาแต่ว่าคือนับคะแนนเสร็จแล้วปิดหีบไปหมดแล้ว มันก็เลยเป็นการทำงานไม่โปร่งใสของของการทำงานที่เนี่ยของกกตที่เนี่ยค่ะพวกเราก็เลยไม่โอเคในการที่เขาทำแบบนี้พวกเราก็เลยมากันแบบนี้ค่ะ
นายเพียรมารศรีหัวหน้างานกลุ่มงานสืบสวนและสอบสวนและพรรคการเมืองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดปทุมธานีเดินทางมารับเรื่อง โดยให้เขียนคำร้องไว้เพื่อส่งให้กกต.ตรวจสอบข้อเท็จจริงและพิจารณาว่าจะมีการนับคะแนนใหม่หรือไม่แต่สุดท้ายคุยกันไม่รู้เรื่อง จนตีสอง บอกว่าเดี๋ยวจะมีการนับคะแนนใหม่โดยทีมกกต.ที่นี่ไม่อยู่แล้ว น้องก็เลยบอกไม่เป็นไรกกต.เหลืออยู่เท่าไหร่คอยดูเดี๋ยวพวกหนูกางบัตรนับกันเองได้ไหม กกต.อนุญาต ขออาสาสมัครนับคะแนนแล้วเดี๋ยวมีกกต.คอยดูให้ว่าเป็นไปตามนั้นหรือไม่ สามนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มนับคะแนนใหม่ น้องนับ ขานโชว์บัตร เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะมีภาพ แล้วก็ขีดนี่เอาไหมเอาใช่ไหมปึ๊บโหวต เดี๋ยวให้ดูคลิปเลยอันนี้ขออนุญาตขอบคุณภาพจาก X เพราะมีน้องที่ไปติดตามกันเมื่อวานแล้วก็มีบางช่วงที่ไลฟ์กันด้วยแล้วก็ให้เห็นบรรยากาศตอนนับคะแนนที่เด็กเป็นคนนับกันเองขานคะแนนกันเองขีดกันเองโดยมีกกต.คอยช่วยที่เขาบอกจะมีประเทศไหนในโลกเหมือนประเทศไทยกราบหัวใจน้องนักศึกษาที่ไปทำหน้าที่แทนกกต.นี่นะ ดูภาพ
สี่สิบหกฉ่ำมากค่ะทุกคนเบอร์เจ็ดกับสี่สิบหกฉ่ำมาก แล้วกูก็ไม่เข้าใจค่ะมันฉ่ำขนาดนี้ทำไมมันแบบ
จน ห้านาฬิกาสิบเก้านาทีส่วนหนึ่งนับเสร็จแล้วพบว่าที่พอนับเสร็จ
ค่ะ
ผลที่นับใหม่นี้ไม่ตรงกับผลที่กกต.นับในตอนแรกที่ไม่ได้ให้สังเกตการ จึงประกาศว่าจะยึดผลคะแนนที่น้องนักศึกษาประชาชนคนธรรมดาเป็นคนนับ เขาเลยบอกว่า มันจะมีประเทศไหนในโลกเป็นแบบนี้อีก
อืม
นี่เมื่อคืนนี้เขายกมือบอกประเทศไทยขายไหมเออเนี่ย ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพราะไม่ว่าจะตรงไหนมันก็หนึ่งที่นั่ง
ค่ะ
นึกออกไหม
ทุกคะแนนมีความหมายน่ะ
เออ
อืม
ดังนั้น ขอบคุณน้องๆที่แม้จะเป็นเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่แต่น้องสนใจการเมืองเพราะการเมืองมันคือเรื่องของทุกคนถ้าไม่มีเสียงสนับสนุนไม่มีแรงสนับสนุนจากพวกหนู แล้วการเมืองของไทยในอนาคตมันจะผลิดอกออกผลกลายเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ได้อย่างไรถ้า มันถูกอะไรก็ตามแต่กระบวนการหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้มันเกิดการบิดเบี้ยว ไปดูอีกพื้นที่หนึ่งสกลนครศาลา เอส เอ็ม แอล ชุมชนหนองแดงตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนคร กลุ่มชาวบ้านและอาสาสมัครทักท้วงการนับคะแนนเลือกตั้ง อันนี้ก็แปลกคุณเหมือนฝัน
ค่ะ
ที่นี่มีผู้มีสิทธิเลือกตั้งหกร้อยยี่สิบสี่คน
อืม
มีคนมาใช้สิทธิ์ทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบคน แต่คะแนนสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งบนกระดานนับได้ห้าร้อยสี่สิบห้าคน
เอาเกินมาเป็นร้อยเลยนะเนี่ย
เกินมาหนึ่งร้อยห้าคะแนนจากคนที่มาลงคะแนนแล้วถามว่าไอ้หนึ่งร้อยห้าคะแนนนี่คะแนนผีจากไหน
สี่ร้อยสี่สิบคะแนน ดังนั้น
กกตจังหวัดสกลนครเลยนับจำนวนบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตใหม่ที่หน้าหน่วย พบบัตรในหีบนับคะแนนกับขั้วบัตรตรงตามจำนวนคนมาใช้สิทธิเลือกตั้งสี่ร้อยสี่สิบคน จากนั้นเริ่มทำการนับคะแนนทีละใบใหม่ปรากฏคะแนนบนกระดานเกินมาหนึ่งร้อยห้าคะแนนจริงๆ แล้วถามว่าไอ้หนึ่งร้อยห้าคะแนนมาจากไหน นายณรงค์เดชอุลานกุลผู้สมัครสสจากพรรคประชาชนอีกคนหนึ่งจากพรรคเพื่อไทยดรอภิชาติตีรสวัสดิ์ชัย กับชาวบ้านที่ไปสังเกตการที่หน่วยถามว่า พอมันเกิดการผิดพลาดจากการนับคะแนนคือจำนวนคะแนนมากกว่าจำนวนคนมาใช้สิทธิ์ ใครรับผิดชอบอ่ะ
เห็นแล้วว่าคะแนนที่อยู่ในบัตรกับคะแนนบนกระดานไม่ตรงกันกตฟังอยู่ไหม กตครับรบกวนเชิญข้างหน้าด้วยครับ ตอนนี้เห็นแล้วว่าคะแนนที่อยู่ในบัตรกับคะแนนบนกระดานไม่ตรงกัน ตรงนี้มีความผิดแล้ว กำลังจะมีการแก้ไขความผิดตรงนี้บนกระดานเป็นหลักฐานหรือเปล่า
สุดท้าย กลายเป็นว่าคนที่ไปสังเกตการรู้ข้อกฎหมายรู้ว่าต้องทำยังไง
ค่ะ อืม
รู้ว่าต้องให้ลงบันทึกยังไง ให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยเขียนคะแนนลงชื่อบนกระดานสสห้าทับสิบเอ็ดไว้เป็นลายลักษณ์อักษรกำกับข้างกันเพื่อแก้ไขคะแนนผอ.สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสกลนครบอกว่าผลการนับคะแนนผิดพลาดเกิดจากเจ้าหน้าที่ที่นับคะแนนพร้อมกันสามใบจนทำให้เกิดความสับสนเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องสอบสวนกันตามกระบวนการต่อไป ไม่รู้เหตุผลฟังขึ้นไหมด้วยนะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ